สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาไปเที่ยวจิ่วจ้ายโกว ซึ่งเป็นไฮไลท์ของทริปนี้กันนะคะ วันนี้เจอฝนกันแต่เช้าเลยค่ะ บริเวณนี้เป็นด้านหน้าทางเข้านะคะ ดูคนสิคะมากมายขนาดไหน ถือธงสีเขียวคือไกด์ของเรานะคะ ถ้าพูดถึงหนึ่งในมรดกโลกทางธรรมชาติของจีน ที่ขึ้นชื่อเรื่องความสวยงามของภูเขา ลำธาร น้ำตก และทะเลสาบที่งดงามราวกับสวงสวรรค์ ก็ต้องนึกถึงจิ่วจ้ายโกว อุทยานแห่งชาติกลางหุบเขาแห่งเมืองเฉิงตู มณฑลเสฉวน ขอแนะนำว่าต้องไปเที่ยวให้ได้สักครั้ง เพราะความสวยงามของที่นี่น่าหลงใหลไม่แพ้ที่ไหนในโลก ขณะนี้เรากำลังเข้าคิวเพื่อรอขึ้นรถบัสกันนะคะ มาเที่ยวจีนเราต้องใช้วิทยายุทธส่วนตัวในการแย่งกันขึ้นรถหน่อยนะคะ แต่รถบัสสีเขียวมีเยอะค่ะ วิ่งอยู่ตลอดเวลา ลงจากรถบัสแล้วก็เดินกันต่อไปค่ะ จิ่วจ้ายโกวเป็นพื้นที่อนุรักษ์ธรรมชาติขนาดใหญ่ ทางตอนเหนือของมณฑลเสฉวน ห่างจากเมืองเฉิงตูประมาณ 500 กิโลเมตร เป็นแหล่งท่องเที่ยวระดับ A5 ของจีน และได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางธรรมชาติโดยยูเนสโก เมื่อปีค.ศ. 1992 คำว่าจิ่วจ้ายโกวหมายความว่าธารน้ำ 9 หมู่บ้าน เนื่องจากในสมัยก่อนมีหมู่บ้านของชาวทิเบตอยู่ 9 หมู่บ้าน ภายในพื้นที่อุดมไปด้วยทิวทัศน์ธรรมชาติที่สวยงาม และมีความหลากหลาย จนเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์บนดิน สามารถไปเที่ยวได้ทุกฤดู ซึ่งเราก็จะได้เห็นเสน่ห์และความสวยงามของจิ่วจ้ายโกวที่แตกต่างกันไปในแต่ละช่วงเวลา ไม่ว่าจะเป็นทะเลสาบอัลไพน์หลากสี น้ำตก ภูเขาและป่าไม้ แต่ช่วงเวลาที่ถือว่าเป็นไฮไลท์ที่สุดของที่นี่ก็คือ ฤดูใบไม้ร่วง ที่ละลานตาไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสีทั่วทั้งหุบเขา ถ้าไปเที่ยวจิ่วจ้ายโกวในฤดูใบไม้ผลิ สำหรับใครที่ชอบบรรยากาศใบไม้ดอกไม้ต่างๆที่ผลิบานอีกครั้ง ขอแนะนำฤดูใบไม้ผลิเลยค่ะ เพราะจิ่วจ้ายโกวในช่วงนี้จะเริ่มกลับมามีชีวิตชีวามากขึ้น หลังจากหิมะในฤดูหนาวหมดไป ดอกไม้รอบๆอุทยานเริ่มผลิบาน ต้นไม้ใบไม้ต่างๆก็เริ่มมีใบสีเขียว สะท้อนบนผืนน้ำทะเลสาบสีมรกตสดใส บางปีในช่วงต้นเดือนมีนาคม เราอาจจะได้เห็นหิมะที่ยังละลายไม่หมด ปกคลุมบางๆอยู่บนยอดเขาด้วย ช่วยให้บรรยากาศดูสวยงามไปอีกแบบ ช่วงเวลาที่จิ่วจ้ายโกวโอบล้อมด้วยความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติมากที่สุด ภูเขาต้นไม้ดอกไม้ต่างๆผลิบานแล้วอย่างเต็มที่ ไม่ว่าจะมองไปทางไหน ทิวทัศน์ทั่วทั้งบริเวณก็เป็นสีเขียวชอุ่มสวยงาม บรรยากาศแบบนี้หาได้ในช่วงฤดูร้อน นอกจากอากาศจะสบายๆกำลังดีแล้ว ช่วงนี้ยังเป็นช่วงที่จิ่วจ้ายโกวสดใสสุดๆ ท้องฟ้าเปิดและมีแสงแดดส่องแสงระยิบระยับเมื่อกระทบกับทะเลสาบ คุ้มค่าแก่การมาเยี่ยมชมสักครั้ง เห็นสายน้ำแล้วรู้สึกชื่นตาชื่นใจจริงๆค่ะ ถ้าถามว่าเที่ยวจิ่วจ้ายโกวเดือนไหนดี แนะนำว่าช่วงฤดูใบไม้ร่วงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด เพราะนอกจากอากาศจะเย็นสบายแล้ว ทิวทัศน์รอบๆหุบเขาจิ่วจ้ายโกวในช่วงนี้ยังรายล้อมไปด้วยใบไม้เปลี่ยนสี ทั้งสีส้ม แดง เหลือง ปกคลุมไปทั่วทั้งภูเขา เป็นช่วงเวลาไฮไลท์ที่คนนิยมมาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวโดยเฉพาะในเดือนตุลาคม จะได้พบกับวิวที่สวยเป็นพิเศษ กับภาพใบไม้เปลี่ยนสีนับหมื่นๆต้น ตัดสะท้อนน้ำในทะเลสาบสีมรกตที่ใสราวกับกระจก งดงามสมกับเป็นดินแดนสวรรค์ บนดินทำให้ใครๆหลายๆคนอยากไปชมสักครั้ง แต่ในเดือนที่สวยที่สุด คนก็เยอะที่สุดเช่นกันค่ะ แต่ถ้าใครชอบบรรยากาศหิมะสีขาว ต้องไปเที่ยวจิ่วจ้ายโกวในช่วงฤดูหนาว ช่วงนี้อากาศบริเวณหุบเขาจิ่วจ้ายโกวจะหนาวเย็นจนถึงติดลบ ทั้งภูเขาและต้นไม้รอบๆถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ ทะเลสาบและน้ำตกจะกลายเป็นน้ำแข็ง ซึ่งเป็นฤดูเดียวที่เราจะได้เห็นทะเลสาบสีฟ้าอยู่ท่ามกลางแมกไม้สีขาว ดูสวยงามราวกับภาพวาด ใครอยากถ่ายรูปกับวิวหิมะต้องมาเที่ยวจิ่วจ้ายโกวในช่วงฤดูหนาวเท่านั้น จุดท่องเที่ยวไฮไลท์ในจิ่วจ้ายโกว 1. ทะเลสาบ5สี ทะเลสาบที่จัดเป็นไฮไลท์ของจิ่วจ้ายโกว ด้วยผืนน้ำในทะเลสาบ ที่ไล่เฉดสีฟ้าเขียวและเปล่งประกายเหมือนสีรุ้ง สีของน้ำทะเลสาบที่เห็นนี้เกิดจากแคลเซียมคาร์บอเนตและพืชน้ำชนิดต่างๆ อีกทั้งน้ำยังใสจนเห็นพื้นทะเลสาบเลยทีเดียว ในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีก็จะยิ่งสวยงามเป็นพิเศษ ด้วยสีสันจากธรรมชาติ จัดว่าสวยที่สุดในจิ่วจ้ายโกว 2. ทะเลสาบยาว เป็นทะเลสาบที่ใหญ่ที่สุดในจิ่วจ้ายโกว มีความยาวกว่า 7 กิโลเมตร อีกทั้งยังมีความลึกที่สุดอีกด้วย รูปร่างของทะเลสาบเป็นรูปพระจันทร์เสี้ยว น้ำในทะเลสาบเป็นสีฟ้าสวยงาม มาจากหิมะบนภูเขาที่ละลายลงมาล้อมรอบด้วยวิวภูเขาที่เต็มไปด้วยต้นสน บรรยากาศดีงามมากๆ 3. ทะเลสาบแรด ทะเลสาบที่ใหญ่เป็นอันดับ2ในอุทยานจิ่วจ้ายโกว แถมยังมีบรรยากาศที่เปลี่ยนไปตามฤดูกาล เช่น ฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อน บรรยากาศรอบๆจะเป็นสีเขียว พร้อมด้วยดอกไม้ใบหญ้า ส่วนในฤดูใบไม้ร่วงจะเต็มไปด้วยสีส้มแดงของใบไม้เปลี่ยนสี ผืนน้ำในทะเลสาบใสสะท้อนวิวธรรมชาติโดยรอบ จัดว่าเป็นจุดท่องเที่ยวที่มีวิวเงาสะท้อนที่สวยสุดแห่งหนึ่งเลยค่ะ วันที่เรามาเจอหิมะตกด้วยค่ะ ดังนั้นจึงต้องเดินด้วยความระมัดระวัง เพราะพื้นค่อนข้างลื่น 4. ทะเลสาบกระจก เป็นทะเลสาบที่ผืนน้ำใส และสะท้อนวิวธรรมชาติโดยรอบ ทั้งภูเขาและท้องฟ้าออกมาได้สวยงามราวกับกระจก ยิ่งในวันที่ฟ้าเปิดและมีแสงแดดอ่อนๆ ก็จะยิ่งสวยงามเป็นพิเศษ 5. ทะเลสาบนกยูง เป็นทะเลสาบที่มีรูปร่างคล้ายกับนกยูง จึงเป็นที่มาของชื่อ ความพิเศษก็คือสีของน้ำในทะเลสาบแห่งนี้ ที่เป็นสีฟ้าและใสราวกับคริสตัล ไล่เฉดสีฟ้าเข้มและอ่อน โดยขึ้นอยู่กับระดับความลึกของน้ำนั่นเอง 6. น้ำตกธารไข่มุก เป็นน้ำตกที่ไหลผ่านถ้ำลำธารน้อยใหญ่ และมีสายน้ำทอดยาวลดหลั่นกันมา ส่องประกายราวกับเส้นไข่มุก เป็นน้ำตกที่ใหญ่ที่สุดในจิ่วจ้ายโกว รูปทรงคล้ายกับพัดจีน มีความสูง 40 เมตร และกว้าง 310 เมตร ถ้ามาเที่ยวในตอนเช้า จะได้เห็นสายรุ้งจากแสงแดดที่สะท้อนกับละอองน้ำ 7. หมู่บ้านซูเจิง เป็นหนึ่งใน9หมู่บ้านแห่งจิ่วจ้ายโกว เป็นหมู่บ้านเก่าแก่ของชาวทิเบต ล้อมรอบด้วยความสวยงามของธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตกซูเจิง เป็นน้ำตกที่มีความกว้าง 62 เมตร และสูง 25 เมตร มีลักษณะเหมือนดอกบัว และมีสายน้ำไหลลงมาแยกออกเป็นเส้นเล็กๆกว่าพันสาย ส่วนยอดของน้ำตกเป็นจุดรวมของสายน้ำ และยังมีทะเลสาบซูเจิง ที่ประกอบไปด้วยทะเลสาบน้อยใหญ่กว่า 19 แห่ง อยู่ตามโขดหินที่สลับกันเหมือนขั้นบันได ไล่ระดับต่างกันกว่า100 เมตร มองจากมุมสูงจะสวยงามมาก ถ้าใครไม่ชอบสถานที่ที่คนเยอะๆ ต้องมองข้ามประเทศจีนไปเลยนะคะ และนี่คืออีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวในจีน ที่ขอแนะนำเลยว่าควรค่าแก่การไปสัมผัสด้วยตัวเองสักครั้ง เพราะวิวธรรมชาติของที่นี่สวยงามราวกับสวรรค์จริงๆค่ะ เส้นทางที่เราต้องเดินผ่าน เห็นสายน้ำตลอดเส้นทาง เห็นแล้วก็อดถ่ายรูปถ่ายแล้วถ่ายอีกไม่ได้นะคะ เดินกันค่อนข้างไกลเลยล่ะค่ะ แต่วิวสองข้างทางที่เราได้เห็น ทำให้ไม่รู้สึกเบื่อเลยนะคะ มาค่ะ ชมสายน้ำให้ชื่นฉ่ำใจไปด้วยกัน ยังนะคะ คลิปจิ่วจ้ายโกวของเรายังไม่จบ เพราะว่าถ่ายมาเยอะมาก เลยต้องแบ่งเป็น2คลิปค่ะ เรามาแวะรับประทานอาหารกลางวันกันที่นี่นะคะ มีของขายล่อตาล่อใจเยอะมากเลยค่ะ อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะคะ